สวัสดีครับกิจกรรมความเพียรนะครับนตจีว 4, ีศูนย์สามสีครั้งที่68วันที่11มีนาคมส6 8ดบวันนี้วันที่11มีนาคมสั68เป็นวันที่68สิบแปดข้าพเจ้า นายจิบันจอตถายชื่อที่ลงกิจกรรม ALLY คือนอตต์เจพี0ลานสุดสาม่อทวสินสุดสารยายพระสุภบิริศและมณต่างๆถวาเป็นพุทัพวชาตพรชาุัธาสชาและอาจารย์วิชาแต่ครูบาอจารทังหลายขอจีกของความจะนญนติมมันมีสติและรือได้มีสมาธิเจรินในคณะคณะพันธะชนะันบทส่นย่ตอนนี้ด้วยเทิน

Budi sambut bocah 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 tay, bocah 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 tay alang semua suatu bocah watak bocah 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 kau እንደ እስቴ በእሱ አይና መካሰል እንደ ከተማ ከሰልኩ ከተማ አንተ በእሱ አይሳካ አይና አንተ አስቶ አሁን እየማን ነው የሚያሳካ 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 አሁን እየማን ነው የሚያሳ

Toh seming mahau ni mahata pikus sakina setting baca mati ibikus sa tehi. Sapei walang tehi bintas sahi jalo caloka tatuhi tehu tahi bueyina seni binti tahu di tawat. Kawatang tasananya bikus saknaca atahua cato nang sutawa. Saka ikanang tahu si ayang koupa koua sakisui oi hala. Ti kapi raw toh seming mahau mahata pikus sakina setting baca mati ibikus sa tehi sapei walang <noise> <hesitation> <hesitation> Ibu <hesitation> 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 batur hangsu ada kota tewa tapa kawan tang tetapi wati ai kaman tang at ai e kaman tita ko e ka tei wata pakawato sandiki mang kata ngapa si ma sumano kawan na suming kaya kata aka tama i mang tama sama yang tita kita iwa wa apa sangkati atas kua para tewa ta sa pakawato sandiki mang kata ngapa sa apa sa apa sa sama ta hangsu จิตทางอัตโนมุชุกะมะกังสุสาราทีวะเนตานิขะขิตว่าอินทริยานิลขติปัติตาติอาจคือว่าปาราเทวตาภควาโตสันติกิมังคะทางอภิสิทธาวขีรังเฉตวาปปรีฆังยินท้าขีรังโอหัจจะมามีชาเตจะอัลันติสุทธาวิมาราจักุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอาจคือว่าปาราเทวตาภควาโตสันติกิมังคะทาง อภัสสิเยเกเจปะทังสะังคตัเสนะเตกัมมิสันติอปายาภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปลิปูเสันติติอัตถะภวะภิกขุอมันติปเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกะทัตุสเทวตาสันนิปติตโหติตะตะกะตังทสนยะภิกขุสังฆจะยปิเตภิกขเวอสุอะิตัมมนังอาหโตสมะสมุทาเตสัมปิภะคะวตนังิตะปะระ มายวะเทวตาสสนิปติตาอายสงสัยยถาปีไมหังเอตาระหิเยปิเตปิโกเออภิภวิสันติอนาคตตมัทธานังอรหันตสัมมาสัมพุทธเตสัะปีปกวันตานังอิตวรมายวะเทวตาสสนิปติตาภวิสันติสัยยะถาปีไมหังอรีเอตาละหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิจิตติสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทลิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาศุกัง มนาสีนะกะโรธาภาลิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภะคะวาโตปัจจัสมุสุงภะคะวาอิตาทวจะสโลกามนุกัสสามิตัณฐาภูมาตัสสิตาเยสิตาคิลิปะปังปะทิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาธรรมะนะสาสุทาวิปัสสนินะมะนาวิลาปุโยปจะ สติยะตววันเกาปิละวัฒเวตาโตมัตยิสัทธาสาวกเกสรนิรติเทวกายาภิกันตาเตวิชนธาภิโกเตจะอัตตปมะกุลุงสุตัสสุตวะตพุทธะสานสันเตสัมปะตุระหูยานังอมนุสสานะมัทธสานังอเปกีสัตมัทธคุงสหัสสัทถังอัตสัตติงสตังอเปกีสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสงอเปกีตันตมัทธคุงทิสา Sabahu cha ahu tan cha sabang abhi nyaya wa kita wana cha kuma ta ta ma ta ji sa ta sa ke sa ta ngela ta yeti wa ka ya abhi ka ta ti wi shana anu pu pa so sa ta sa ha sa wa ya ka pu ma ka pi wa ta wa ki ti ma ta ji ti ma ta wa na na wa ta wa sa sa ti wa na ka na na ta wa ni na wa ki ti ma โมทธมนารพิกรมังพิโกนางโสติงวนางสาตาคีราติสาสาญาขายนันตวันิโนอิติมันโตชิติมันโตวันโตยัสสสิโนมทธมนารพิกรมังพิโกนางโสติงวนางอิเจเตสวรัสสาสาญาขายนันตวันิโนอิติมันโตชิติมันโตวันโตยัสสสิโนมทธมนารพิกรมังพิโกนางโสติงวนางเวสามิตาปัญจสาธายขายนันตวันิโนอิติมันโตชิติมันโตวันโตยัสสสิโนมทธมนารพิกรมังพิโกนางโสติงวนางคุมเพลโอละชะกัสีโกวิปุล Asa ni wae nang sata sahasang we kaya kana bayi rupa sate kung piro leki ke kau nang puri man jati sangaca tatala tau pasasate ikan nang ati mati mana cai a seseso pun tapi tasapa wo intenama ho wala i tima tau citi buntu bana wato jasese no nang soto tingang kake nang jati sangaca wulunto tau pasasate i tima para nang ati pati wala cai a seseso pun tapi tasapa Iti mento citi mento wena untuk jas sasinu mata mana api kemung pi ko nang so ting wena bacci mata tisang laca wero bako basa seti i naka naga tipe timah laca jas sasopo tapi tasapo woh inten namama bala iti mento citi mento wena untuk jas sasinu mata mana api kemung pi ko nang so ting wena utaran jati sang ที่มันต่อชิดถึมันต้วนามนต้องวิเสดนงมาทั้งวนาพิการมพิกรนสัตว์ที่นาปุริมัธิสังทัตตรตัตคินีนบวรโกปิมีนบิรปคกวโรอุตารังทิสังจตโรติมหากราชาสมันตาจะตุโรทิสาทันทรมนาอัังสุวันีกปิรวัเวเตสังมายาวิโนทัสะอาคูวันานิกาสทามายาปุตกุเตนทุกเวนทุจะวิภูจะวิภูโทสหจันนกรรมเสถุจะกินกทุนจะปนโทปมัญโยจะ เทวสุโตจะมาทริจิตันเสนาจะคันธพนนโรชานโนสุโภอคุปัญจสศิโกเจวะติมพระรุสุริยะวัชสาเอเตจันเยจาราชานุคันธภาสหาราชุพิมรธรรมนายพิการมุงพิโกนังสวรรค์ติมวังอาถากูนัสวัสสานาคาเวสาราสหะตัชกาสะกัมภะระสัตระอาคูปยคัสหะยาติพิยามุนาทตระธาจะอาคูนาคะยาสสิโนเอราวัณมหาราคุโสปะคัสสมติมวัง ยนักราชเชะสหะสารันติทิปาทิชาปักขีสวิสุทธะจักุเวหายาสาเตวะนัมจัปตาจิตตรสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตะธาณักราชานามาสีสุปันนาโตเขมมะกาสิพุทโธสันหิวัชหิวปวหายันตานาคาสุปันนาสารณะมากังสุพุทธังชิตาวชิราหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวัสวัสเสติ อิทธิมัตยสัจสิโนการะกันชามาวิสมัยสุราธานะเวขัสาเวปาจิติสุจิติจะปะหาราโทนโมจิสหะสตันจัปุริปุตานังสัพเพวโรจัสมานามกาสนะหิตว่าพริเสนังละหุพัทะมุปาขมุงวะสมะโยธานิพัทันตีพิกุลนัสสังติงว่นังอโวจัตถีว่า ปฐวีจัตเตชวายโยังานังวรุณาวรุณาวาสมมจจเาสหามีต่คนนัการิกาโกธวายัสสินโนสัเจติวาทัสทัสททากายาสเปนะตวิโนอิิมโตชิติมโตนัโตยัสสินมุมนพิกมึงพิกุังสตินังเบียนทูจัตวาสาลจัอาสมาจัตุเวยามาจันทสุปาณิสวาจันทมคุประคิตาสุยสุปาิัตวาสุริยะมุรคิตนักขตาน Bulak kita wa aku mantau wala haka wa sunang wa sawo seto kusaku pakas kulinda tau ta sete ta sata kaya sapi na ta wani iti mantau siti mantau wana mantau jesu ino mata mana nang kuta pu wa shara ma wa alik ta calo cha cha uma pu pa sino wa ru na cha cha ka aku aku wa sawani sino ta sete ta sata kaya ta อิธิมันโตชิติมันตวันโอยัสสินงมุธมนาภิกมุโมหะโกนังสุติงวนังสุบนาหาสุบนามนุสสามนุสุตธามทิฏฐาปทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกะอาตะคุอาระโยเทวาจจจะโลหิตวาสิโนปัรละขามาปัรละขาอากูเทวายัสสิโนอิทัสสิติทัสตะกายาสเปนะตุมณิโนอิธิมตนโติติมตวันโอยัสสจินมุธมนาภิกมุโมหะโกนังสุติงวนังสุกากุมะอาลุนาอากูเวกานาสะสหะอุทาตะขัยหาปโมขาอาคุเทวะวิจักขานาสตาหา ลักขจามิสกาจะยัสัสิสโนวทะนายังอาคาบจิโนโยทิสาอภิวัตสติตเศเตตัศกากายาสเปนะตวรนิโนอิทิมัโตจิติมตวรนิโนโยยะสิโนมุธมนาอภิกรรมุงพิกุังเสถียรังเคเมียะตุสิตายามะกันทะกกาจะยัสสิโนสัมพิ sekarama masih dacho di nama caca sawa ni aku aku tak aku hari ini mita atas itu tetap tak kaya supaya nanti wanita kamu nang seperti mana kaya supaya nanti wanita wanita mana wajib nak akan jungie jungie sa di saha sa tak ngu maki langu kamin tin nama nasawang tak kemu cantang wa asita titang สุภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหัสสนากุมาโรติโสจะสอคัสมิติวนัสหัสสะภมะโรกนังมะนะมาภูมาทิตาติอุปมันโนชติมะโตพิสมะกโยยสสินโสสัทเสธอิสระอาคูปัจเจกวาสสวัตติโน teh sanja macam to aha hari to pari wali to te ja sapi api kan sinti ke samara sena api kami pecah pasa kan hasa manti yang ita kan hata pada ta laki na pada matu wu pali wali ta ma wu mucit ta nang iti ta ta ma hasenu kan api sa ji pani sa tarama haca sarang kata pe lawang ยถาปาวุสสโกเมโธธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตอัสยังวสีตัญจ่สะพังอภินัยวอคิตวานะจักุมาตะโตอมตยิสถาสาวเกศสัจเจยาเตมารสินาภิกันตาเตวิชันนาภิกโวเตจ่ตตบะมากกะลุสุตว่าพุทธศาสนางวีตาคาลาคีปะกามุนีสังโลมาปิอินชัยุงสเพวิเชตสังขมาภิยติตัญยะสิณนตมทันติสาพุติสาวกาเตจ่านิสุตตาติ